เสือผู้ใดบ่เสือจะมาเอา
ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอท่านเดินทางมาถึงแล้ว จริงๆแล้วผม ผมลงพื้นที่ เริ่มจุดแรกเลยนาผัน ประมาณตำบลบึงเนียมไปตำบลศิลา ทำการสัตว์หลายเลย
ท้องสามเดือน
สัตว์ป่าสัตว์หยังหลาย แล้วก็
เลือดร้อย
ด่านอ่าก็ได้ผ่านด่าน
เจ็ดเดือนท้องแรก
มันล้อมรอบเนี่ยก็มาฝั่ง
เป็นอย่างเดียว
ฝั่งลาวแถวอุบล
มา
แถวเออเจอปุ๊บ กับ
ตั้งตัว
บ่มีทางอื่นวัคซีนตอนนี้เขายังบ่พอ
แผลไม่ลึก
อืม แต่มันมันอยู่ต่ำเลยนะมันไม่ถ้าหากว่า
ใช่ให้ชายกลางเหล่านาดีไปกับจ่ากล้าฟาร์มไป ไปแบ่งกันยี่ห้ายี่ห้าตัว แต่ตอนหลังนี่ เริ่มถูกแล้วครับ ตัวนี้คือหายตัวนี้ซื้อมาได้ อาทิตย์กว่าก็มาเป็นซื้อมาจากบ้านขามเนี่ย
นายกเหรอ
นายกซื้อซื้อจากนายกมาตัวหนึ่งนายกบ้านขามอ่ะ
นายกคำ
เดี๋ยวไปดูตัวที่ซื้อมาจากแก
ของนายกคำอยู่ในแต่ควาย
ระวังระวังไอ้นี่เพราะว่าผมลากออกมาจากนี่นี่ตัวที่
อย่างเดียวสามพัน
ใช่มันมาสองจึ๊กสามพัน เพราะยายสายนี่
ค่าคนค่าอะไรมันตัวนอนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ะตัวนี้คือคือเลือดร้อย
ตัวนี้วัวเลือดร้อย เลือดร้อยที่ซื้อซื้อคู่กันมา
ตัวนี้ฉีดวัคซีนยัง
ฉีดหมดแล้ว พวกนี้ที่ที่ไม่เป็นแล้วเราก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ รอด
ตัวหนึ่งเมื่อไหร่
คงยากคงยาก เราก็หาซื้อแบบเกลื่อนมา ตัวนี้เป็นเลือดร้อย เอ่อพวกวัวเลือดร้อยจะเฉลี่ยตัวประมาณสามแสนสามแสนขึ้น ครับ ก็มีวัวนำเข้าตัวหนึ่ง มันเป็นแล้วรักษาไม่ได้ก็ต้องฉีด
แล้วทีนี้วัววัวคนที่เขาปล่อยเลี้ยงแบบนี้มีไหม
ผมซื้อมาได้อาทิตย์เดียว ทางนี้ก็เป็นผมซื้อมาจากตรงนั้นสองตัวที่คนที่เลี้ยงวัวตัวของแกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนั้นที่เป็นน่ะแสน เพื่อจะขาย
อืมอืมอืม
แล้วก็ปิด ถ้าจะดูวัวที่เป็นพาไปได้ดูที่คอกครับ
เอาดูตัวเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้เอาตัวนี้
ผมตะเวนไปโซนใต้ ไปตั้งแต่ ขนาดเท่ากันนะ
เท่ากันอายุไล่ๆเลี่ยกันตัวนี้แหละที่ซื้อมาจากแก
เองหรือว่า หรือว่าไปซื้อมา
ซื้อมาครับ
เหรอ
ของเบทาโก
อืม
ของเบทาโก
อืมอืม
จะจะไม่ได้ผสมเอง ก็ซื้อมาสองตัวซื้อมาจากตรงนั้นสองตัว ตัวนี้ซื้อมาแสนสี่
โอ้โห
มันอยู่ตรงนี้มันมีแต่ผมเนี่ย
ตัวนึงก็เจ็บเลยนะหนักเลยนะ แนะนำตัวแทนชุมชนอีกทีหนึ่งครับ ขอไมค์หน่อยครับ คุณเอียดหมอดลจะรายงานมาว่า โคที่ให้วันแรกอาการเป็นยังไงวันที่สองวันที่สามจนกระทั่ง ถ้าอาการดีขึ้นผมจะปล่อยมือแล้ว ตรงนี้รู้ว่าตรงนี้หนักกว่าเพื่อนเลยตอนนี้ สามร้อยกว่าตัวที่สำรวจเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้ว ถ้าเครือข่ายรายงานให้นายอำเภอทราบทุกเช้า ก็คุณเอียดกับหมอดลเขาจะบอกวิธีการครับ
ครับ ทุ่มนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอพร้อมทั้ง ท่านปลัดแล้วก็
ตอนนี้เราได้มีการ ช่วยเหลือชาวบ้านยังไงครับ
จริงๆแล้ว หลังจากที่ทราบว่าในพื้นที่ของอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ได้มี สัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคนะครับติด โรคอุบัติใหม่คือลัมปีสกินเนี่ยผมผมก็ นะครับลงไปดูพื้นที่ครั้งแรกเลยที่ที่ตำบลท่าพระบ้านหนองแวงนะครับก็เจอสัตว์เป็นโรคแล้วก็ไปกับปศุสัตว์ แนะนำนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะต้องดูแลคอกดูแลฟาร์มเนี่ย ในเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะ ถึงทางราชการมาช่วยเหลือเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ มาช้าพูดง่ายๆ
อืม
นะครับก็เลยให้ราษฎรให้เกษตรกรนะครับได้ ทำความสะอาดฟาร์มแล้วก็หาวิธี ไล่แมลง
ครับ
ไล่แมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคนี้ เป็นโรคที่เป็นพาหะโดยแมลงดูดเลือดไม่ว่าจะเป็นยุงไม่ว่าจะเป็นเห็บเอ่อ อ่าเป็นตัวเหลือบตัวแมลงวันต่างๆเนี่ยเราก็ต้องจำกัด
ครับ
กำจัดพวกนี้ออกไปนะครับ
อืม
ก็มีกลุ่มหนึ่งก็พยายามจะใช้ ใช้วิธีการก็คือ นำภูมิปัญญาชาวบ้านมาทำในการ ไล่แมลง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก สมุนไพรต่างๆนะครับแล้วทางทา
ครับ
นะครับก็ทำไป
อืม
ในส่วนของความช่วยเหลือของทางราชการนะครับ ผมได้สั่งการไปที่ทางท้องถิ่นทุกท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลและอบตที่อยู่ในกำกับดูแลของนายอำเภอนะ ให้รีบเข้าไปดูแลชาวบ้านในการพ่น พ่นก่อน พ่นแมลงไล่แมลงมันก็ได้ชั่วคราวนะครับพอพอควันมันจางหายแมลงมันก็มา แล้วก็การสั่งเวชภัณฑ์ต่างๆซึ่งสามารถสั่งได้ตามระเบียบนะครับ ก็ถือว่า ช่วยในเบื้องต้นกรณีที่สัตว์ตายนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ผมประกาศจังหวัดประกาศในทุกพื้นที่สิบ สิบเก้าตำบลแล้วก็สองร้อยแปดสิบสองหมู่บ้านในเขตของอำเภอเมืองขอนแก่น เป็นเขตภัยพิบัติจากโรคระบาดลัมปีสกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีระเบียบในการช่วยเหลือกรณีสัตว์ตายนะครับ ตั้งแต่แต่ตั้งแต่สัตว์ป่วยเป็นต้นมาก็จะให้ท้องถิ่นเขาดูแล นะครับในการที่จะใช้สารเคมีต่างๆในการพ่นการไล่แล้วก็ แม้แต่วัคซีนนะครับอันที่สองก็คือกรณีที่สัตว์ตายเนี่ย มันก็มีหลักเกณฑ์ การช่วยเหลือผู้ ผู้ประสบภัยพิบัติอยู่ก็คือกรณีสัตว์ไม่ถึงหกเดือน ถ้าเป็นโคก็แปด หกพันถ้าเป็นกระบือก็ แปดพัน ถ้าเกินหกเดือนไม่เกินหนึ่งปีก็ก็ หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็กรณีเกินหกเดือนไม่ถึง เอ่อเกินหนึ่ง หนึ่งปีครึ่ง นะครับไม่ไม่เกินสองปีเนี่ย ก็ได้ หมื่นหกพัน นะครับกรณีสองปีขึ้นไปเนี่ย ก็ได้ค่าชดเชยตัวละหมื่น ตัวละ สองหมื่น แต่ไม่เกินสองตัวอันนี้ก็เล็กน้อยนะครับผมมาดูฟาร์มที่เนี่ย โคตัวหนึ่งตัวละ สามแสน สี่แสน ก็เป็นการช่วยเหลือของภาครัฐที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ขาดความต้องการเริ่มต้นของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนี่คือวัคซีน ตอนนี้เราพอได้ประสานหรือทราบหรือไม่ว่าทางปศุสัตว์เขาจะได้มีการเข้ามาดูแล
ตอนนี้ตอนนี้ปศุสัตว์อำเภออ่าแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านได้สำรวจ โคกระบือที่ป่วยนะครับไว้หมดแล้วเพื่อจะรอรับความต้องการในการ รับวัคซีนจากทางภาครัฐครับ ของเราก็โคประมาณ สองพัน กว่าตัวที่ป่วย
ครับ
นะครับ สองพัน กว่าตัวแล้วกระบืออีกสามสิบกว่าตัวอันนี้คร่าวๆนะครับ
ครับ
อันนี้สำรวจไว้หมดแล้ว แต่ตอนนี้ เราก็ต้องไม่รอไม่รอเราจะต้องทำงานเชิงลึกก็คือไป ไปดูแลผมสร้างเครือข่ายแต่ละแต่ละพื้นที่นะครับสร้างเครือข่ายคอยรายงานให้นายอำเภอทราบทุกเช้าเนี่ยว่า โคที่ในสถานการณ์แต่ละตำบลเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็มีทีม จิตอาสาเข้าไปช่วยแล้วก็ขยายเครือข่ายที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ในในส่วนของจิตอาสาเบื้องต้นเขาได้มีการเข้าไปรักษาหรือดูแลและประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้เข้ามาห้าตำบลแล้วครับที่ที่ไปผมจะไปทุกเช้าไม่ว่าวันหยุด แปดโมงเราจะนัดเกษตรกรเข้ามาแล้วก็ไปดูที่ฟาร์มแล้วก็ใช้ใช้ ยาที่เป็นภูมิปัญญาเนี่ยเข้าไปรักษา
ครับ
ถ้ามองว่าสำเร็จไหมถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหายนะครับ มีบางส่วนที่อาการสาหัสมากคือเป็นส่วนใหญ่จะตัวเล็กป่วยป่วยหนักแล้วก็เราไปช้า
ครับ
ก็ ก็ตาย สองสาม ตัวครับ ก็ดีกว่าไม่มีทางอื่นทำ นะครับถ้ารอวัคซีนก็ก็
หมดคอก
มันก็จะมีของเถื่อนทะลักเข้ามา ครับซึ่งมันซื้อในระเบียบไม่ได้นะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ที่เราเห็นเป็นตุ่ม แต่อีกตัวหนึ่งที่รักษาไม่ได้เนี่ยคือเป็นผื่น
อืม
เป็นผื่นเอ่อหมายว่าตามตามตัวนี่จะผื่นทุกรูขุมขนเลย
ครับ
ทุกรูขุมขนเลย
อืม
และทีนี้พอฉีดยาเข้าไป ไข้ไม่ลด
อืม
ไข้สูงมาก
ครับ
น้ำลายฟูมปาก เต็มเลยครับ
เป็นเป็นอยู่นานไหมฮะตัวที่ตาย
เอ่อ เป็นได้ห้าวันให้น้ำเกลือเอาหมอมาให้น้ำเกลือ
ครับ
แล้วก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ไม่นอน
ครับ
ยืนตลอดเลยไม่นอน
อืม
ไม่กิน
อืม
ก็ป้อนกล้วยป้อนอะไรป้อนอาหารไปเสร็จแล้ว วันที่สิบห้า
ครับ
ก็หมดลมไปเลย รักษาทุกรูปแบบนะครับรักษาทุกวิธีทางเอาเลือด
ที่ ตอนที่เป็นนั้นเรารักษายังไงครับ
ก็แก้ไข้แก้อักเสบแก้แพ้
ฉีดยาต่อ
ยาพื้นฐานตามอาการ
อืม
พื้นฐานพื้นฐานที่เขาใช้กันเลยครับ ทั่วๆไป
ตัวหนึ่งต้องรักษานานไหมใช้ฉีดยากี่ครั้งกี่รอบ
เออ ปกติแล้วบางตัวที่ถูกยาที่ภูมิดี
ครับ
ก็ฉีดครั้งสองครั้งก็หายแล้ว
อืมครับ
แต่ตัวที่ไม่ดีก็ไม่ตอบสนองยาใดๆทั้งสิ้น
ครับ
อย่างเช่นตัวที่ของผมที่สูญเสียไป ไม่ตอบสนองยาแล้วก็
ครับ
ฉีดไม่หายเลยครับไข้ตลอดเวลาตัวร้อนร้อน
ครับ
พูดง่ายๆสี่สิบขึ้นเกือบห้าสิบความร้อนที่วัดดูนะครับ แล้วก็ถึงวันที่สิบห้าก็หมดลมไปเลย
แล้วทีนี้ในช่วงที่เรารักษาเนี่ยก็คือรักษาตามอาการอยู่แล้วเราได้มีวัคซีนวัคซีนอะไรตัวที่ยังไม่ได้รับการรักษาที่ยังไม่ติดอะไร
คืออย่างอย่างเช่นพวกเนี้ย
ครับ
ที่ วัคซีนที่เขาต่อต้านกันที่เขาบอกวัคซีนเถื่อนนำเข้า
ครับ
เวียดนามบ้างอเมริกาบ้างนะครับ
ครับ
เราก็ต้องสรรหามาฉีดโดยโดยเกษตรกรอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
เรารอภาครัฐไม่ได้
อืม
เราก็ต้องสรรหามาฉีดของเราแพงเราก็ต้องฉีดแต่แต่ถ้าถามว่าแพงมันก็ไม่แพงตัวหนึ่งตกไม่ถึงสองร้อยบาท
อืมครับ
ถ้าถัวเฉลี่ยกันแล้วมันไม่ถึงสองร้อย
ครับ
นะครับ แล้ววัคซีน หกหมื่น โดสที่ว่านำเข้ากรมปศุสัตว์นำเข้า
ครับ
อยู่ไหนล่ะครับ
ครับ
ผมถามแทนเกษตรกรที่ว่า วัคซีนตรงนั้นอยู่ที่ไหน หกหมื่น โดส
ครับ
แล้วทำไมชาวบ้านยังไม่ฉีดสักตัวหนึ่ง
อืมครับ
ทำพิธีมอบใหญ่โตมโหฬารทำพิธีแห่จากสุวรรณภูมิมา
อืม
ตามที่เราเห็นตามเพจตามข่าว
ครับ
แต่มันฉีดให้ใครล่ะครับ
อืม
และจะนำเข้าอีก สามแสนสองแสนหกหมื่นสี่
อืม
อยู่ไหนล่ะชาวบ้าน
ครับ
เยียวยาแค่วัวตาย แต่เมื่อไหร่จะได้
อ่า
วัวตัวหนึ่งเนี่ยซื้อมาเนี่ยตัวสี่ห้าแสน
ครับ
ตัวละสองสามแสนซื้อมาตัวละแสน
อ่า
เยียวยาตัวละหมื่นสองหมื่น
ครับ
มีประโยชน์อะไรไหมครับไม่มีครับ ไม่มี ยารักษาสิ ยารักษามีไหม
ครับ
ถ้ามีเอามา
ครับ
เอามาให้ชาวบ้านช่วยชาวบ้าน ผมสงสารชาวบ้านเกษตรกรที่หนีโควิดมามาซื้อวัวคนละตัวสองตัวสามตัวแล้วก็ตายยกคอกก็มีตายสองตัวตายสามตัวสงสารครับ สงสารเขา อย่างเราเรายังพอมีพื้นฐานแล้วก็ ดูแลของเราได้
ตอนนี้เราแนะนำเกษตรกรยังไงที่ที่เห็นว่าบางตัวบางตัวเกษตรกรเอาคำแนะนำจากจากทางฟาร์มเราไปแล้วสามารถที่จะใช้งานได้
คือคือถ้าหมู่บ้านนี้ หลายๆคอกก็คือ มาที่ผม
ครับ
พอวัวเป็นก็มาหาผม ก็แนะนำกันก็ฉีดยาแก้ไข้แก้แพ้แก้อักเสบตัวเดียวกัน
อืม
พวกมิลามินพวกคอเฟพวกอะไรเนี้ยตัวเดียวกัน
ครับ
รักษาเหมือนกันพื้นฐานเหมือนกันครับ
อ่า
รักษาตามอาการก็คือถ้าบวมก็แก้อักเสบ
ครับ
ถ้าไข้มีไข้ก็แก้ไข้
อืม
ถ้าตุ่มก็ผื่นก็แก้แพ้
ครับ
แต่วัวตัวที่มันมีภูมิต้านทานเยอะ
อืมมันก็
มันก็หายบางตัวที่เขาปล่อยทุ่งตามเนี้ยบางตัวก็ไม่เป็น
ฮะ
บางตัวก็เป็นบางตัวก็หายเอง เป็นนิดเดียวหายเองเพราะภูมิต้านทานมันเยอะ
ครับ
แต่ถ้าถามผมว่า จะเอาเอาหลักวิชาการมาแนะนำกัน มันมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ ชาวบ้านบางคนก็กินยาเขียว
อืม
บางคนก็ว่านหางจระเข้ไอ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  ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจรครับ
ครับ บางตัวก็หาย
อืม
บางตัวมันไม่ตอบสนองมันก็เป็นครับ
ครับ
มันก็เป็นเยอะ
ครับ
อ่ามันมันไม่หาย แต่ถ้าถามว่าให้ผมฝาก
ครับ
ถึงเจ้าหน้าที่ถึงภาครัฐที่ที่
ครับ
ที่อยากช่วยชาวบ้านเบื้องต้นหนึ่งยาฆ่าแมลง
ครับ
เป็นยาฆ่านะครับ
อ่า
อย่างที่เราใช้เป็นเป็นไดพาร์ทที่มันแรง
ครับ
แล้วแมงไม่มา
อืม
สองยา รักษา
ครับ
ไอ้พื้นฐานการเสียชีวิตเนี่ยมันมันเป็นส่วนน้อยแล้ว
อ่า
แต่ยารักษานี่ชาวบ้านแต่ละคนแล้วยิ่งหมอทุกวันนี้มาเที่ยวหนึ่งสองพันสามพันครับ
ครับ
เป็นช่วงของเขา
อ่า
แล้วยาก็ขึ้น
ครับ
ขึ้นมาก
ก็อยากให้ภาครัฐช่วย
อยากให้อยากให้ช่วยชาวบ้านตรงนั้นครับ
ครับผม
อยากให้ช่วยตรงนั้น
โอเค
อย่างผมไม่เท่าไหร่
ครับ
อ่ะผมบอกตรงๆว่าผมไม่เท่าไหร่แต่สงสารชาวบ้านชาวบ้านทุกคนมา
อืม
ร้องไห้ร้องห่มพอวัวเป็นนะครับเรา เราเห็นใจแล้วแล้ววัวเนี่ยน้ำตาไหล คนก็น้ำตาไหล
ครับ
นั่งเฝ้านอนเฝ้า
อืมไม่รู้จะทำยังไง
เพราะเพราะถ้าเราเลี้ยงแล้วเนี่ยเราจะรักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยเหมือนเหมือนคนในครอบครัวนะครับ
ครับ ครับผม
มันก็เลยมีความผูกพัน